ดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะเรียงตัวกัน ขณะนี้ดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะสามารถมองเห็นได้พร้อมกันบนท้องฟ้ายามค่ำคืนทำให้นักดูดาวได้ชมการแสดงที่ตระการตาส่งท้ายปี ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเราสามารถมองเห็นดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์พร้อมกันได้ด้วยตาเปล่าในขณะที่ดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนสามารถมองเห็นได้ด้วยกล้องสองตาหรือกล้องโทรทัศน์ คืนนี้เราสามารถมองเห็นดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะของเราได้อย่างรวดเร็วหลังจากดวงอาทิตย์ตก จีอลูคเมซีนักดาราศาสตร์จากโครงการกล้องโทรทัศน์เสมือนจริงกล่าวมันเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวแต่เป็นภาพที่งดงามเสมอ หลังจากวันที่ 24 ธันวาคมดวงจันทร์จะเข้าร่วมการแสดงด้วยซึ่งสามารถมองเห็นได้จากทุกที่บนโลกหากท้องฟ้าแจ่มใส เริ่มจากขอบฟ้าทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ดาวเคราะห์ที่มองด้วยตาเปล่าจะเรียงตัวกันตามลำดับดังนี้ดาวศุกร์ดาวพุธดาวเสาร์ดาวพฤหัสบดีและดาวอังคารดาวพุธจะเป็นดาวเคราะห์ที่มองเห็นได้ยากที่สุดเนื่องจากอยู่ในส่วนที่สว่างของท้องฟ้าแม้ว่าดาวเคราะห์อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่ากล้องส่องทางไกลอาจช่วยระบุตำแหน่งได้เช่นเดียวกับดาวศุกร์ คุณยังต้องใช้กล้องส่องทางไกลเพื่อค้นหาดาวยูเรนัสซึ่งอยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดีและดาวเนปจูนซึ่งอยู่ระหว่างดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดี ด้วยวิธีนี้เราสามารถมองเห็นครอบครัวของดาวเคราะห์ทั้งหมดได้เมซีกล่าว การโคจรของดาวเคราะห์นี้ไม่ใช่เหตุการณ์ปกติแต่ก็ไม่เกิดขึ้นบ่อยเท่าที่คุณอาจคาดไว้โดยเฉลี่ยแล้วการเคลื่อนตัวของดาวเคราะห์จะเกิดขึ้นทุกๆ 1-2 ปีหรือมากกว่านั้น ครั้งสุดท้ายที่มองเห็นดาวเคราะห์ทั้งหมดบนท้องฟ้าพร้อมกันคือเดือนมิถุนายนปีนี้ในระหว่างการแสดงนี้ดาวเคราะห์ที่มองเห็นด้วยตาเปล่าทั้ง5ดวงยังเรียงตัวกันบนท้องฟ้าในลำดับเดียวกันกับที่พวกมันโคจรรอบดวงอาทิตย์นั่นคือดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์แนวร่วมดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นเป็นเวลา18 ปีแล้วดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนยังมองเห็นได้ด้วยกล้องส่องทางไกลในช่วงเหตุการณ์นี้แต่พวกมันไม่ได้เรียงตัวกันตามลำดับระยะห่างจากดวงอาทิตย์ที่เพิ่มขึ้น